เอ๊ะ ไม่ถึงวะ เอา โอเคนะ อ่ะ หมดเวลา ได้9ตัวแล้ว โย่ก็สวัสดีครับผมซูเปอร์ GumballFunner มิวสินะครับ วันนี้เรากันในเกม Bowmasters EP2 นะครับ ยิงไม่โดนสังงานสิ แต่ยังมันใกล้ไปนิดหน่อยนะ อ่าฮะ โอเค โอเค กดข้องขวัญแบบเอาละกดเคลมนะครับผม นี่อะไรนะเดดพูลไม่ใช่วะ ไม่ดูซิเนาะ ไม่รู้แหละ เอ้ย เมื่อกี้ลงเอ่ยล่ะ มาตอนไหนวะ งั้นเอา ไม่รู้จ้ะ ไม่รู้เลยซะ นี่ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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  โอเค24ว่ะ22โอเค อ้าว ไม่ถึง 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 เอาไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยเนาะ20ไอ19อ่ะ yes ฮ่าฮ่าไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน อีอี โอเค ฮ่าฮ่า เสียบโดนเลย เอาไป เอาไปเลยเนาะ โดนมันอีกแล้ว เอา โอเค20อ่ะ แค่นี้ก็พอเลย ฮ่าเสียบมันเท้า โอ้โหย เอ้ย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  เอาไม่โดนอีกแล้ว โอ้โหย งั้น22 ฮ่าฮ่า22แบบนี้เนาะโอเค23 yes ตูม โดนมันแหลกเลย ฮ่าฮ่าชนะชนะเย้ ตบมือ ตบมือเลยตบมือ โอเค ฮะ ไปดูนะมันมีตัว C อะไรตัว Z วะ โอ้ เอาละ โอเคใช้ไผ่เนาะเอาละนะ เอาละ20โอเค yes เอ้ยเอ้ยเอ้ย23กด เอาไม่โดนไม่โดน ไม่โดนอีกเหมือนกันเลย Yes ฮ่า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  เอาแล้วนะ20เอาแล้วนะ Yes เย้ ชนะได้เป้าเต็มๆเลยนะครับอ่าฮะ Yes ต้องปรับเสมอโอเคเรียบร้อย อือฮึ เอาล่ะทีนี้นะครับ โอเค ได้เตรียมมา ได้เสิร์ฟแล้วอือฮึได้แล้วเนาะโอเค กดเคม ฮ่าฮ่า ได้มาแล้ว โอเคงั้นเอาแบบนี้ก็พอแล้วล่ะ เอาเลย เอา อะไรกันเนี่ยเอา เอาเป็นว่าแหละ ฮ่าฮ่าเสร็จสมบูรณ์ซะ เสียมันหัวไปซะอันเดเอาไม่โดน โอเค23นะ เอา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอาล่ะทีนี้นะ21ฮ่าฮ่า yes เอาละนะ24 23เอาละ yes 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 เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยฮ่าฮ่า yes ชนะชนะเอาละ โอเค ลานกว่ะ เยี่ยมเลย เอาล่ะด็อกเตอร์ซิปะทะนกโอเค ไปลานกกันเลย เอาละ yes ว้าว เยี่ยม เอา โอเค เอาละนี่ อือฮึ ถ้างั้นยิงเอา โอเค เอาละ ธงเสานี่นะ โอเค อ่ะ นี่ไปเอาขวาน ฮึ่ม เดี๋ยวไม่โดนเลย ฮะ เยี่ย เอาละ ทีนี้ เอา เอ๊ะ ไม่ถึงวะ เอา โอเคนะ อ่ะ หมดเวลา ได้9ตัวแล้ว ไม่รู้จะสู้เนี่ยนะครับ เมื่อกี้ไม่มีนะ ไปล่านะ ใช่ใช่ ทำไมมันขันสิวะ ฮ่าฮ่า เสร็จ เว้ย ก็เจ็บนิดหน่อยนะ17โอเค เว้ย เอาละ18เอาละ18ธรรมดานะครับ โอเค yes
Fatality.
เยี่ยมเลย วู้ฮู้ แฮ่
Epic win.
yes ชนะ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  เยี่ยมเลย ปรบมือ <laughs> โอเค กดเคลม กดเคลม กดเคลมอีกแล้ว เสร็จเรียบร้อย เอาล่ะ ทีนี้
Player one, choose.
โห โคตรลายเนี่ยเนาะ แบบไม่มีลายเส้นสักนิดหน่อยนะครับ ชุดนาเอเลี่ยนเลยเนี่ย โอ้โห 12 yes 12นะเนาะ อุ้ย 14โอเค 14 เป็นเหมือนเดิมนั่นแหละ โอเค เรียบร้อย เยี่ยม
Fatality.
เยี่ยม ชนะ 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 วู้ ชนะ เสร็จสมจริงนั่นละ ไม่รู้ว่าพักตอนไหนเนี่ย ก็
Player one, choose.
ไม่รู้ว่าจะเป็น <laughs> ไม่ได้เลยนะเนี่ย โอ้โห โคตรอย่างเก่าอย่างสมัยใหม่นะ อือฮึ โอเค เอาละ13เอาไม่เห็นไม่เห็น เอาเกือบแล้วโอ้โห16โอเค เอา ไม่เอาละ เอาไม่
Player one, choose.
เอาละทีนี้ อ่ะฮะ เจอเปล่าละ Minecraft Steve บะ โอเค11เอาไม่ถึง11เลยวะ โอเค9เอา 8อ่ะ เว้ย เข้ามา โอเค10อันนะ yes เอาล่ะ10เหมือนเดิมโอเคโอเค10องศา อ่ะ10กว่าเนี่ยนะ โรเลยมัน10กว่าเนี่ยแหละเอ้ยเอ้ยเอ้ยจานบินมันไม่ใช่อุกกาบาตแหละ yes แบบ epic นั่นแหละ ไม่เอาละ เมื่อตายเลย
Player one, choose.
โอเค งั้นเอาเหมือนเดิม นั่นแหละ เอาอีกละเอ้ย ไอพวกเกเร
Headshot.
Yes
Bullseye.
เว้ย เอาละ17เอา เอ๊ะ21เอาละนะ เดี๋ยว เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Player one.
สู้มันชนะไม่ได้หรอกนะ โอเค มาริโอวานะนะ เอาละนะนี่นี่ yes เป่าเลยนะ
Bullseye.
อ่ะ โอเค3เอาละนะ อุ้ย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 ฟ้า ฮ่าฮ่าไม่โดนไม่โดน14เอาละนะอันนั้นเดี๋ยว เอาเฮ้ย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  เอาละ14ก็15อ่ะ อ่ะเสียวเสียวเสียวมันเกือบไปแล้วโอ้โห อ่ะ15นี่15โอเค15 15นั้นก็พอเลย
Finish him.
15 15เหมือนเดิมโอเค yeah yes
Fatality.
เยี่ยมเลยฮ่าฮ่าก็ นั่นชนะเลย เสมอปลายภาคนั่นละเนาะ เพนนี่วะไม่รู้แหละเดี๋ยวคราวหน้านะ โอเคนะ ปรับเป็นโปรซะนั้นนั่นแหละ ฮะ เอาละเอาละ ทีนี้ โคตรกลัวโคตรได้นะ16
Headshot.
เยี่ยม
Bullseye.
อ้าวฝ่าฟ้า เกือบไปแล้ว19หรือ18วะ <laughs> 17
Headshot.
เยี่ยมเลย
Finish him.
โอเค18นะ เย่ ตูมฮ่าฮ่า อย่างชนะเต็มที่เนี่ยนะโอ้ <laughs> ดีดีดี โอเคนะครับก็จบคลิปแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกด subscribe โดยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้แจ้งเตือนนะครับวันนี้ก็คลิปเจอกันใหม่นะสวัสดีครับ
You can't stop it now, 'cause you don't know how.